เผยคำพูดเบลล่าวิธีรับมือดราม่าเจอศึกหนักสู่จำเลยสังคม จากกรณีที่มีประเด็นกันอยู่ณขณะนี้เรื่องที่เบลล่ารานียังถูกขุดคลิปเก่าและโดนสังคมโลกโซเชียลจ้องจับผิด จากเหตุการณ์ที่เคยได้ขึ้นเวทีไปรับรางวัลบนเวทีใหญ่ระดับประเทศอย่างคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด ซึ่งบนเวทีดัง กล่าวนั้นนอกจากเบลล่ายังมีแต้วนอนเอ็นทอฐานพรและเจมส์จิรายุและได้แสดงพฤติกรรมดึงรางวัลออกจากมือ แต้ว นอนเอ็นทอฐานพรซึ่งเบลล่าทั้งถือดอกไม้รับมอบรางวัลและพูดขอบคุณอยู่คนเดียว ซึ่งต่อมาทางออนแก่ไนส์ก็ได้มาออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวว่าวันนี้ที่เบลล่าไม่ได้ใส่ชุดสีเทาเหมือนคนอื่น เป็น เพราะชุดเบลล่ามีปัญหาเลยต้องเปลี่ยนชุดเป็นสีนี้ และในวันนั้นเวทีมันเล็กทุกคนเลยต้องถูกบีบให้อยู่ใน เดียวกัน ต่อมาโซเชียลอยากรู้ว่าเบลล่าจะออกมาจัดการปัญหาอย่างไร จึงได้ค้นหาขุดคลิปที่เบลล่าเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ การจัดการเรื่องราวในชีวิตที่เข้ามาไว้ว่าเรามีเป้าหมายในชีวิตของเราอะไรที่มันเป็นพลังงานลบจะไม่เก็บไว้กับตัว หรือใครที่รู้สึกไม่โอเคเราจะเอาตัวเองออกมา จะเห็นได้ว่าโลกโซเชียลออนไลน์มีทั้งประโยชน์และไม่มีประโยชน์ จงใช้อย่างมีสติถ้าใช้ในทางที่ถูกก็จะส่งผลดี ตัวเราทุกคน